สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันมียังไงมันจะช่วยเบิกประวันแข้งเจ็บเบาหวานจมลดลดยิ่จะหายไปช่วยไตจะ,ลาาะลก,กลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาน่าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นฟรี ถ้าโบกแท็กซี่ถูกต้องยื่นแขนออกฟากันเร็วต่อจากนั้นก็สบัดแขนซ้าย้ขวาโอโอกโอโ้าอ้โอ้าาออออ จับเตารีปิดเอวไปด้วย